สวัสดีค่ะ ยายสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ควาน
สวัสดีครับ
พี่ควานชิดนะคะ กับยายเปิงวันนี้นะคะ มีกล่องนะคะ กล่องปริศนา <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ใหม่นะคะ
พูดอะไรคะ
ขอบคุณพี่ใหม่ที่
ขอบคุณค่ะ
ส่งทุเรียนนะคะ มาให้กับครอบครัวช้างประกายแก้วกับใบเฟิร์นนะคะ
ตัวนี้สุกพอดีเลยเนาะตัวนี้เละเลย
นู่นนะคะสองสาว ไหนดูสิทุเรียน
เละแล้ว
นี่แหละเละแล้ว
นี่นะครับ
สุกแรง
สุกแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปอกนะคะ ปอกชิมดูก่อน <laughs> ปอกให้ประกายชิมก่อนนะคะแซ่บบอ
ทำปีไปเลยนะครับ
โอ้พอดี
อุ้ยสวยจังเลย
เออสวยน่ากิน
ตัวนี้แกะออกเลย
สวยน่ากินมากเลยค่ะ
ไหนป๊าด
โอ้ตัวนี้
อุ้ยเนื้อสวยมากเลยน้องควายไม่เคยกินเนื้อเนื้อสวยอย่างนี้เลยประกายจะได้ชิมก่อนเพื่อนเด้อสิแซ่บบ่เด้
สวยมากเลยค่ะน่าอร่อยจังเลย
อ อืมนะคะภูสวยมาก มีทั้งหมดนะคะหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก ห้าลูกหกลูกใช่ไหมยาย
เออถูกลูก
ทั้งหมดหกลูกนะคะยายขอบขอบคุณแม่ใหม่ก่อนขอบคุณพี่ใหม่นะคะอวยพรให้พี่ใหม่หน่อยยาย
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะที่ ส่งทุเรียนมาให้ทานให้ช้างให้ทั้ง ให้ทั้งช้างให้ทั้งคนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กุศลที่พี่ใหม่มาทำกับครอบครัวประกายแก้ววันนี้ก็ขอให้กลับไปหาครอบครัวของพี่ใหม่นะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะพระผู้คำช้างทั้งสองเชือกผู้ปักรักษาครอบครัวของพี่ใหม่ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ประประกายชิมก่อนนะคะ
เอาไปเลย
เอามาออกนี่อีกอันนึง
อันนี้
ไหน คือกลิ่นหอมแท้
เอา มันกินถึงเปลือกไหนวะ
เดี๋ยวให้ชิมเนื้อก่อน
เออเอาเอาเนื้อให้เขากินก่อนกัน
ประกายจะกินได้ทั้งเปลือกนะคะคุณแม่คะกินได้ทั้งเปลือกเลย
เอาตัวนี้
<laughs> แต่เราจะเอาเนื้อให้ชิมก่อนเนาะพรีเมียมก่อนนะคะขอพรีเมียม
สองอัน
นี่ได้งาม
ก่อน ประกายอย่าลืมให้พี่เฟิร์นด้วยเด้อพี่เฟิร์นนางพญาโมโหเด้อ
จ้าก่อน
จ้าก่อน เสียงหวาน โว้ยชิมทั้งเปลือกเลยงับหนู อร่อยแซ่บหลายค่ะขอบคุณพี่ใหม่ก่อนเดี๋ยวไปดูพี่เฟิร์นกันนะคะ พี่เฟิร์นสิสิกินเป็นบอหรือว่าสิเหม็นทุเรียน บ่มีการเหม็นนะคะนู่นอาปากงาบเลย อาปากพะงาบพะงาบรอเลยนะคะอืม ป๊าจัดไปคำใหญ่ๆคำโตๆไปเลยนะคะ ให้ซิมให้ซิมให้ซิม ให้ซิมก่อน <laughs> แซ่บแซ่บประกายบอกว่าเอาอีกพี่ควาน <laughs> ดูนางวิ่งใส่นุ่น นางวิ่งใส่นุ่น ซิดเบิร์กติล่ะ ถ้าถอดโซ่ไปได้ตอนนี้ถอดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะฟาดเรียบเลยไม่รอพี่เฟิร์นเลยนะคะ <laughs> ประกาย ไหน ทุเรียนทุเรียนกำลังสุกพอได้ทานพอดีเลยนะคะ ก็อาจจะมีนิ่มหน่อยนิดนึงเนาะ แต่ก็ทาน
ค่ะ เออสุกเลยตัวนี้
พอดีทานเลยนะคะ
ตัวนี้มันสุกเลย
จะหวานๆนะคะ ถ้านิ่มๆแบบนี้
เออสุกหมดทุกลูกเลยแหละ
แต่ถ้า แต่ถ้าแบบว่ากรอบนอกนุ่มในจะไม่ค่อยหวานเนาะ
เบิ้งตัวนี้เบิ้ง
ไหน ช้างกินได้ทั้งเปลือกนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า กินได้ทั้งเปลือกเลย
เออตัวนี้ยังไม่ได้
ควานชิดกำลังเคาะดูอยู่ว่าอันไหนแกะได้ อันไหนแกะไม่ได้นะคะ
นี่นี่นี่แหละ
แต่ว่าลูกเมื่อกี้ที่เราแกะนะคะ ก็ เปลือกเปิดแล้วเนาะเราก็เลยลองแกะดูนะคะ อันนี้จะเอามีดผ่าดูนะคะ ประกายเอาทั้งเปลือกเอาทั้งเม็ดแปะพูใหญ่ๆไปเลยนะคะ ให้ประกายชิมก่อนเลยยาย ยายบ่ท่านได้ชิมเด้อยายไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง <laughs> หวานไหมคะทุเรียนนี้ ประกายทุเรียนหวานไหม
ปาดมาทางยาวๆทางสี บัวมันผูมันยาวไปที
อืมควานชิดผ่าทุเรียนเป็นบ่นอ
ปลาบทึกได้หนึ่ง ปลายาวๆไปที่ผูยาว
บาดมือเด้อผ่าไม่เป็น <laughs> เอ้าทำไมผ่าจังสัน
ไปลงไปก็ขึ้นหล่องไอ้
ผ่ากรีดออกเลย
อืมเก็บไปตามหล่องมัน ปลาบทึกหล่องก็บ่ได้
นะครับอันนี้ก็
ปาดเบิงควานชิดผ่าทุเรียนเป็นมา <laughs> ดูผ่าทุเรียนคือเละแท้ควานชิด
เนี่ยนี่แหละราคาเนาะ
โอ้อันนี้พอดีนะคะ
อันนี้คนคนกินได้นะครับ
เนื้อพอดี นายยายชิมดูหน่อยสิ ชิมก่อนประกาย <laughs> ประกายซิมและยายซิมทีหนึ่ง แซ่บบอ
แสบหลายแล้วเห็นเบิ่นผู้ก็เป็นตาแสบอยู่
<laughs>
เจ็บหัวเข่า เจ็บขา ตั้งขึ้นจังซี่
สวยไหมคะ ทุเรียนสวยมากเลยนะคะ นายยายชิมดูสิหวานไหม
อันนี้เชลชวนชิมก่อนเขาเลยนะคะ
ขอชิมก่อนนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
จ้า อร่อยไหมยาย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยไหมอร่อยก็ดูประกายข้างหลังนะคะ ดูข้างหลัง
ขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ
ค่ะ ยายอวยพรให้กับพี่ใหม่ก่อนจะปิดคลิปแล้ว
ค่ะขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะที่ส่งทุเรียนมาให้ ทุกครอบครัวช้างประกายแก้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอให้พี่ใหม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอให้พี่ใหม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าสำหรับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุเรียนจากพี่ใหม่นะคะ ทั้งหมดหกลูกนะคะ ควานชิดกำลังผ่าต้องใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าแล้วก็แบ่งให้กับน้องช้างได้รับประทาน แล้วก็ยายก็ขอซิมด้วยเด้อค่ะ คุณแม่คะ
ยายขอชิมด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดท้ายนะคะ อ้าว อ้าว
ครับ
เสียงหวานก่อนใครอยากกินทุเรียน โอ้ย คนอยากกินทุเรียนนะคะ แซ่บบอแซ่บบอโอ้เสียงหวาน ไหนพี่เฟิร์น
เดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่เฟิร์นบอกว่าว้าวภูโตมากนะคะ ตู้ล่วงพี่ควาน
เก็บเลย
โอ้ย ของดีด้วยนะคะ
จะได้ของ
ล่วง พี่เฟิร์นบอกว่าไม่ให้เสียของหรอกนะคะ จัด
แล้ว
เก็บเก็บรับประทานเหมือนเดิม โอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ไหมที่ส่งทุเรียนมานะคะ โอ้ย <laughs> โอ้ย ขอบคุณค่ะ ดูมือนะคะ มากายบอกว่าเอาอีก เอาอีก กินไม่เหลือเปลือกเลยนะคะพี่ใหม่คะ <laughs> มันเหลือเปลือกเลยป๊าดสงสัยสาวบ้านนี้ชอบทุเรียนมากเลย เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ให้รับประทานทุเรียนนะคะ ช้างป่าบ่เคยพอทุเรียนนะคะ เสียงหวานก่อน ขอบคุณจ้าหรือยังโอ้ยดูดูสายตานางนะคะ ตื่นเต้นกับทุเรียนมากเลยนะคะ กินไม่เหลือเปลือกเลย <laughs> ปากกายกินไม่เหลือเปลือกเลยนะคะป๊าดเสียงเคี้ยวนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลายทุเรียนนะคะ ของชอบของมักนะคะ